สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชล คนอีสานครับ ครับ ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าเอ้ยหกสิบหกครับ <laughs> จำปีจำเดือนบ่ได้แล้วพี่น้องเลย อ่า วันนี้อยู่กับหนุ่มเมืองชลครับ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ เป็นบรรยากาศ ชมวิว เมืองพัทยา เป็นจังไดพี่น้อง สวัสดีปีใหม่นะครับเด้อสวัสดีปีใหม่ ครับ อยู่กับหนุ่มเมืองชล บรรยากาศ อ่าวพัทยา เห็นไหมครับพี่น้อง ปีใหม่แล้ว ครับอยู่กับหนุ่มเมืองชลครับ คนอีสาน ไหนพี่น้อง เอ้า ครับ บรรยากาศ เมืองพัทยา วันเริ่มต้นปีใหม่ ตอนสายๆของเมืองพัทยา เมืองสวยบ่ครับ บรรยากาศ สายๆก็สวยนะครับนะ วันนี้ หนุ่มเมืองชล พามา ไหว้ เสด็จเตี่ย หรือว่ากรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ครับไปกันเลยครับ เป็นบรรยากาศ วันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราชใหม่ ครับ โอ้ มีที่ นั่ง ซิวๆนั่งชมวิวจิบกาแฟ ครับ นี่ก็จะเป็น พี่น้อง มาเที่ยว มานั่งชมวิว จิบกาแฟกัน จะมี ร้านกาแฟร้านขนมปัง โอ้โห หนุ่มเมืองชลบริมาโดนนะครับ เป็น ปีปี สาม สามปีเนาะครับเนาะโควิด ครับ บรรยากาศ มีร้านขายของฝากขายขนม บน เขาสทรห้า เนาะพี่น้อง พี่น้องมาไหว้ เสด็จเตี่ยหลาย มันปีใหม่ มา คืนนี้ มาต่อด้วย กราบไหว้กรมหลวงชุมพร ครับ ครับ เดี๋ยวซื้อดอกไม้ไปไหว้ครับ พาเท่าไหร่ครับนี่
ไหนฮะ อันนี้อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
อย่างเดียวแปดสิบบาทพร้อมกุหลาบสองดอกครับผม
ครับผม ครับ
ครับผมหยิบดอกกุหลาบอีกสองดอกครับ
<laughs> ได้เลย ครับ
ดอกกุหลาบสองดอกตรงนู้นเลยครับ
เดี๋ยวเรา ได้ดอกไม้
นี่นี่ใช้อันเดียวกับพ่อ
<coughs>
นี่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 พ่อเอามา
ครับ หยิบดอกไม้ไป ครับ แปดสิบบาทแปดสิบบาทเท่านั้นครับพี่น้อง ครับ เอาไปไหว้กรมหลวงชุมพรกันได้ครับ เป็นตากล้องเองครับพี่น้อง เลยถือ หลายมือเนี่ย ครับ กราบไหว้กรมหลวงชุมพรขอ อ่า พร สำหรับปีใหม่นะครับเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศก่อนครับพี่น้อง ครับ คณะรอคิว <laughs> คนหลายครับ เลยชมบรรยากาศ วิว อ่าวพัทยาก่อนครับ โอ้ ครับ จุดชมวิว พี่น้องหลายครับ หลายหลายมากหน้าหลายตา ครับ อ๋อ ครับ มากราบไหว้
อ่าน้องเชื่อมาด้วยนะ น้องน้องไว้อย่าไปจับบอกเขาร้อง
โอ้ลมแห้งพี่น้อง ลมแห้งครับ
มามาน้องเชื่อมาหาพ่อตรงนี้ เออต้องหาไม่ไหม
นิดหน่อยครับ
พ่อเจ๊อยากอยากดูข้างล่างอ่ะ พ่ออยากดูข้างล่างเหรอพ่อ ข้างล่างเขาระเบิดอะไร พ่อลองจำอันนี้ดิ
น้องเชฟน้องเชฟไปนี่ข้างหลังนี่ ไปไปเดินเดินลงเดินลงไปน้องเชฟเดินลงไปถอดใส่รองเท้าใส่มานี่ ครับ
เนี่ยตรงนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับไปต่อครับ ครับ เสร็จพิธี เรียบร้อยครับ สุนทร เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องถอด
คนหลายคน
ลมเย็นดีจังเลย
<laughs> ญาติพี่น้องมาทุกสารทิศครับโอ้ยคนหลายครับ คิวยาวเลย <laughs> บรรยากาศ ครับครับ กรมหลวงชุมพร เขตร่มไทร ขอ ไหว้มากราบเพิ่น กราบไหว้เพิ่น ขอพร สวัสดีปีใหม่เนาะครับเนาะมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ต่อไป สิ่งใดบ่ดีก็ ปลดปล่อยออกไป ครับ อ่าปีเก่า ครับจะให้ขามมาถึง ปีใหม่ครับ ปีใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่ยังก็ให้ดีขึ้นนะครับเนาะ ครับ ออกมาหลายเลยครับ อากาศคักเลย โอ้เกือบบ่มีคิวเขาครับ พี่น้อง <laughs> ชมวิวบรรยากาศ เมืองพัทยาเรา โอ้ งามบ่ครับ โอ้ เมืองพัทยาเฮางาม ยังมีงาม สวยๆงามๆอีกหลายครับ มาเด้อครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดอยู่ ไกลหรืออยู่ไกลต่างประเทศ ในประเทศ เมืองพัทยา เปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เมืองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ชมเมืองพัทยา มีสถานที่ท่องเที่ยวในหลายอย่าง ในหลายสถานที่ ยังหลายที่ที่หนุ่มเมืองชลยังไม่ทันได้พาพี่น้องไป ครับ เดี๋ยวกลับกันได้ครับ กลับแล้ว โอ้ เป็นจุดโพกครับ คือ มาแก่บน แก่บนก็มี ผมมาจุดพลุขอพรก็มี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลก็ ผมมีหยังหลายมาไหว้กรมหลวงชุมพรหรือว่าเสด็จเตี่ย นะครับเนาะ ขอพร ขอพรให้พี่ให้น้อง
พ่อไปเดิน
ผู้ที่เขามาติดตาม
ไปเล่นน้ำทะเลกันพ่อ
ผู้ที่เขามารับชม หนุ่มเมืองชลขอให้อยู่ดีมีแห้งตลอดปี อ่าหกหก ก็ว่า ปีสองสาม เนาะ สองพันยี่สิบสาม ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะ ครับ สำหรับคลิปนี้น้องก็ น้องมุชนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ